สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศ สดชื่นแจ่มใสนะคะ เย็นสบายค่ะ ก็เลยมา แอบส่องดูเด็กๆนะคะ อากาศสดชื่นแจ่มใส ระยะนี้ต้องเป็นห่วงเด็กๆที่ติดเชื้อโรคเชื้อรากันค่ะ ต้องขยันมา แอบดูมาสำรวจดูนะคะ ว่าเขายังติดโรค อยู่ไหมนะคะ ก็คอยเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะก็ เป็นห่วงว่าเด็กๆเขาติดเชื้อโรคเชื้อราค่ะ แล้วก็โดนไปหลายต้นแล้วด้วย ก็เลย ตื่นเช้ามาก็รีบมาดูก่อนอื่นเลยนะคะ เป็นห่วงเหลือเกินค่ะ มาชื่นชมด้วยว่าเขา บางต้นเขาก็มีหลอดใหม่กำลัง จะกางใบ นะคะ นารีบูรพา กำลังจะมีใบใหม่ค่ะ มิ่งมงคลค่ะกำลังจะกัดสีกัดแสงแล้วค่ะ นานเนิ่นนานเหลือเกินแล้วมิ่งมงคลนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนให้แต่ สักเท่าไรค่ะ สุชาดาของเรานะคะ จะโดนหรือยังเนาะนี่ จะโดนหรือยัง ดูด้านหลังยังไม่ชัดเจนเนาะ เป็นห่วงมันจะโดนนะเนี่ย สุชาดา มีสองใบสวยๆ นี่ดูด้านหลังเหมือนจะโดนหรือยัง แต่ด้านหน้ายังไม่มีอาการ นะคะ เนี่ยด้วยความเป็นห่วง เขาก็จะลามมาทุกต้นเลยหรือยังหรือไม่ เกาะเกร็ดสีเขียว ถึงแม้ไม่ด่างก็จะเลี้ยงไว้นะคะ ทรัพย์นรินทร์ก็ยังไม่มี อะไรนะคะ ทศกัณฐ์ ก็ยังใบดีๆอยู่ค่ะ ทศกัณฐ์ใบล่าสุด เป็นห่วงเขาจะติดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ก็ มาแอบส่องดูค่ะ กลัวเขาจะมีเชื้อโรคเชื้อราแล้วแก้ไม่ทันค่ะ มาแอบดูนะคะ หลวงราชเรากำลังจะโตเป็นหนุ่ม มาเจอแบบนี้อีกซะแล้ว บางต้นก็ยังสวยงามกำลังโตอยู่นะคะ กลัวจะแอบติดโรคติดภัยไป เป็นห่วงนี่เริ่มเป็นห่วงสุชาดาอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ